ความแห้งกร้าน ริ้วรอย ฝ้า จุดด่างดำ ดูแก่กว่าวัย Build and Lock บล็อกผิวให้ดูอ่อนเยาว์ด้วยใหม่ Celvita Telo Hya X 50 เซรั่มและ Intense Cream สุดยอดเทคโนโลยีผสานที่สุดสารสกัด ไฮยาลูรอนิก 5 ชนิด โอลิโกไฮยา ลดเลือนริ้วรอย ไฮซิลค์คุมมัน ไฮไวท์เพื่อผิวกระจ่างใส Cross Link HA กักเก็บน้ำเติมชุ่มชื้น X50 Hyalu Filler เสมือนฟิลเลอร์ เร่งผิวกระชับเต่งตึง Bio Ceramidil สร้างเกราะให้ผิวแข็งแรง โคบิวตี้ลดเลือนฝ้าจุดด่างดำ เสมือนเรตินอล แต่อ่อนโยนต่อผิวที่แพ้ง่าย เห็นผลขั้นสุดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผิวยืดหยุ่นขึ้น 104%ริ้วรอยลดลง 57%ผิวกระจ่างใสขึ้น 40% Celvita Telo Hya X 50 Serum and Intense Cream Build and Lock บล็อกผิวให้ดูอ่อนเยาว์เพราะอายุดูได้จากผิว